อ๋อใครโทรมาเสียบอย
รถมันเต็มแล้วครับพี่
โอ้โห
บอก รถมัน8 คันแล้วอยู่นี่มันรอกันจน ครับ
รถเยอะแล้วแค่นี้ก็รอกันแบบรอจุยเลยอะ
นะ ลอง ก็ลองมาวิ่งดูครับแต่มันก็ถ้ามาอีกคันหนึ่งมันก็เที่ยวมันก็จะหารกันไปอีกอ่ะ มันก็หารไปตามนั้นแหละครับ ครับ นั่นแหละวันหนึ่งก็น่าถ้ามาอีกคันหนึ่งวันหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ประมาณ12 13ที่นั่นก็ทีมงานโทรหนึ่งมา3ครับ ทีมงานเขาวิ่ง5ลองมาดูลองมาดูครับ ครับครับครับ
ใคร
เสียงแบบนี้น่าจะเป็นโจโจ้
เสียโจ้อะ
เสียงเหมือนโจโจ้เลย โจโจ้เลย สงสัยจะกลับมาวิ่งแถวบ้านหรือเปล่าโจโจ้
พี่โจวิ่งอยู่ไหน
นะ
พี่โจวิ่งอยู่ไหน
โจ้น่าจะวิ่งอยู่กับฟลุกหรือเปล่าเห็นวิ่ง
ก่อการยางอะเห็นวิ่งยางใช่ไหม
วิ่งหินวิ่งอะไรอยู่
วิ่งทรายวิ่งยาง <coughs> อันนี้เขาเอารถเพิ่มไหม
มันแค่นี้มันก็รอกันจนอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้จอนเอ็งแซงอยู่แล้วนะ
เป็นไร
นั่นน่ะ ไม่ใช่จมเหรอ
นี่ยกดำอยู่
หรือมันจอดเหรอ
โจด
ทีมงานนี้จอดไม่ได้ครับทีมงานนี้ต้องจวดอย่างเดียว
ทีมงานด่วน
เพลอไม่ได้ครับเพลอแซงอย่างเดียว อู้เผา ทางเนาะ ทำไมเป็นอย่างนี้
อุ้ยติดกระโปรงจนนะ
งอดงอด
อ๋อเข้าป่าอ้อยเข้าป่าอ้อย
งอดงอดงอด
โอ้โห
งอดงอด
สวยสายโหด สายมุดเลยครับ
ลุยนะ
โอ้ ไม่โคทำอะไร
โคขึ้นมาทำอะไรวะ โอ้มันคงมันตักตรงนั้นหรือเปล่า
จอดพักหรือเปล่าเหนื่อย
แต่จอนได้เยอะแล้วเนาะวิ่งแต่เช้าเนาะ ไอเราว่าที่เทที่เดียวกันก็ไม่ให้เราไปให้เราจอดรอ
สรุปเทเดียวกันไหม
โอ้ เทที่เดียวกันอะไร โอ้ย เดี๋ยวหาเงินกินหมูกระทะกันครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว เพื่อจะได้สัก สองชุดสามชุด พอจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ งานก็ทำทำหยุดหยุดจอดจอดครับ
ทำทำหยุดหยุดจอดจอด
โอ้
มีเท่าแก่อื่นบอก
อยากจะนะ ตะแกอื่นเลย
รถอยู่ไหนนี่ อยู่
นี่รถอยู่
สาย 8นี่นะ
ตรง เออ เองเห็นร้านเขาไหมล่ะที่มี พันนิวฮอลแลนด์อะ
อ๋อ
ที่มีฟอร์ดอะน้องเสียร้านอะ
เห็นอยู่
คันนั้นรถพี่ชายเขาไอ้130อะ
เออ
อันนี้น้องชาย
<coughs>
ทำไมมันบอกว่าตีด ตีด
ถ่ายรูป
ตีดไปไหนแล้ว
โอ้ไม่ได้คิดตมเลย200ครับ PC 200โอ้ใส่ดินแห้งให้แล้วนี่ <coughs> ทางหนืดมาก ใส่ดินแห้งให้แล้วครับทรายอย่างสวยเลย ดินแห้งแล้ว
เนาะ มีทรายติดจิต
ทรายอย่างสวยเลย โอ้ ทางเลย
เสียงเฮงนี่ไรสังกัดตัวเสียงเฮง
อะไรสังกัดทำไมพี่แซกไม่ขับอ่ะ
แท็กมันไม่ว่างมั้งมันไปขับรถอันนี้มันหรือเปล่า
รถยกรถ ไอ้รถไถอ่ะ
ยกมันอ่ะ เออ
พี่ตรงมาจอด
มีที่หลบอยู่
<coughs> โอ้ทางป่ามันเอ้ยป่ายางออกปลูกมันเลย
เขาน่าจะโละมั้ง
มันต้นมันใหญ่แล้วขายได้แล้วเนาะ ปลูกยางกับมันอันไหนเลยเยอะกว่า
ที่ ไหน
ยางกับมัน
ยางมันกินระยะยาวเด้
เนาะ
ส่งงานอะไรมาอยู่วะ
โอ้เดี๋ยวนี้รับงานบ่อยนะเสียบอย
ไหนวะติงวะ อ๋อแสดงว่าเบอร์เมื่อกี้น่าจะเบอร์ไอ้ติงหรือเปล่าวะ
จริงเหรอ
แล้วมันเอาเบอร์มาจากไหนวะ
คนดังเนาะมีเบอร์อะไรเหรอ <laughs>
โอ้ ไปยังไงวะเนี่ย
ดูทางเฮ้ยเปิดกระจกด้วย
ฮะ
ลั่นๆเลย เออ
ปีนเลย
ใช่ไหม
เออ
รถแรงเนาะ รถแรงสักอย่าง เออ เออสบายสบายครับ
เออ คนอื่นไม่ปีนเราปีนเลย
เออ
จะไปลงทำไมหลุมมันลึกลึกแล้ว
เออ ขับรถต้องใช้สมองใช่ไหม
เออ ไม่งั้นก็ อยู่ถ้ายิ่งแต่เหยียบไปเหยียบไปก็ยิ่งแต่ลึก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 ไปเรื่อย
อืม โอ้ยตรงนี้เขาลอกเอาหมดแล้วเนาะ
ทุเรียนดิ
ลอก
น่าเห็นต้นทุเรียนปะ
ไม่เนี่ยเขาลอกออก
ไม่ได้ลอกเขาไถ
ไถ
เออ ทุเรียนนั่นแหละเป็นทุเรียนเท่านั้นเลย
เออ ขุดร่องปลูกได้เยอะกว่าเนาะแบบนี้
ทุเรียนถ้าว่าเขาจะปลูกแบบนี้แหละ เขาจะพูนพูนพูนขึ้น
นานไหมทุเรียน
โอ้7 ปีนู่นแล้ว
โอ้ถึงได้ลูกอะ
เออ
โอ้
ปลูกจนลืมอ่ะ ก็ต้องอัดยาอัดอะไรโอ้
กว่าจะได้กำไรคืน
พี่ไปอยู่ก่อนนี่3 ปี4 ปีอ่ะ
อืม
รู้หมดเลยวิธีทำยังไงยังไง เหมือนกับไปง้อเนี่ยเอาง้อเนี่ย
อ่า
สวนที่พี่ไปอยู่นี่ออกก่อนเขาตลอดเด้
อืม
เพราะว่าแกเอาเลื่อยไป เลื่อยต้นมันอ่ะให้มันเหลือแค่เนี้ยให้มันกินอาหารน้อยอ่ะ
อืม อืม
พอมันกินอาหารน้อยปุ๊บมันก็ออกลูกเร็ว
อืม
ออกลูกปุ๊บมันก็ ทีนี้เขาก็ อัดยา ฉีดยา ไอเนี้ยเหมือนยาบำรุงอ่ะ
อืม
แล้วก็ใส่กับ ยาฆ่าเพลี้ย ผสมกัน
โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ